ครับเอาสวัสดีพ่อแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่อง Song ชาแนลครับ ทีมงาน จอ กับทีมงานจอ กำลังขึ้นนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อืม บัวครับอยู่อยู่มองนี่ครับ ครับเป็นไฟส่องสว่างครับ ครับ อืมอืม
ดึงมาจ้ะดึงมาติดเพิ่นจ้ะจ้ะดึงมาจ้ะ
เออ นั่งเฝ้านั่งจองเลยบ่ยายเอาเลยเออ
นั่งเฝ้าเลยบ่ถอยดอก
เอาเอาเอาโอเคเลยครับ
สิว่าไปแต่ตอนเพิ่นสิเก็บบัตรนี่ละ
เนี่ยอยู่อยู่อยู่ดงบังนี่บ่ครับอยู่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 ดงบังอยู่อยู่ไส
ฮะ อยู่อยู่โคกลากโคกสะอาดจ้ะ
โอ้โคกรากโคกสะอาดโอ้ใกล้ใกล้ใกล้บ่ไกล
ตำบลดอนละลาใกล้ๆกันนี่ละ
โอ้ใกล้ใกล้กันใกล้ใกล้กันครับเนาะ ดอนลาง ดอนลางหนองกี่หนองหงส์มื้อนี้เนาะครับเนาะเออใกล้กัน
แม่นจ้ะ น้องหงกับไปน้องตะองกับไป
โอ้ครับ
น้องบุญนาคกับไป
มักไผเป็นพิเศษบ่ครับนี่ มักไผเป็นพิเศษบ่
มักเมิด
มักหมด
มักเมิดทุกคน
บ่
อุ้งอิงก็พอโจ
เออลาวอิงนี่ <laughs> นั่นบ่
มักเมิดทุกคนล่ะเพราะว่า
มักหมดทุกคนโอ้เอาดีดีครับ
บ่แม่นหอมแข้งเส้น
เนาะเออมักหมดทุกคนเลยครับเอา
มักทุกคน
อืม
เพราะว่าเพิ่นมีความสามารถเด่นให้เฮาเบิ่ง
แม่นแม่นครับ
ภาษาโตหยัง
อืม
ว่าว่าสิมักเหมือนเพิ่นมีความสามารถทุกคนเล่นให้เฮาเบิ่งได้
โอ้ครับครับครับเอา เดินทางใกล้แล้วครับเดินทางมาใกล้แล้วลาอุ๋งอิง
มาไก่เลยอยากมา ถ้าใจซ้ำนี่ซื่อ
อืม นี่มีเมฆมาบังแดดบังนั่นเนาะครับเนาะนี่นะโอ้ครับอืม ว่าโอ้ ครับ แดดฮ้อนคักเนาะคันได้ฮ้อนก็ฮ้อนคักโอ
ถ้าแต่อ่อนเขาก็บ้อกเราได้หล่ะว่ายี่สิบแปดเขาฤดูร้อนเป็นทางการแล้ว
ย เออ เนาะ
ถามหาหนาวเจ้าก็บ่มีดอกบัดที่เนี่ย
อย่ามีแต่ฝนนะเนาะเออห้ามห้ามแต่ฝน เออ
ไปไปใต้
ห้ามแต่ฝนอย่ามีฝนมีนั่น
ใต้หลายเขาติดเต้นซะ
อืม
ปูให้ติดเลยเขาที่ได้เต้นไม่ได้
อืม
มาคืนนี่มาคืนนี่ปูติดกันเลยบอกกันไปดูแอนมาคืนนี่
โอ้
เพิ่นให้ไปเต้นข้างๆแบบบ้าน
โอ้
บ่บังเลย
เออ <laughs> ของแท้เออ เอฟ ซี
เจ้าเบิ่งสาคอยคอยเฮ็ดพิเศษเด้อเนี่ย
เออ
สาสาภาษาไปเบิ่งหมอลำสาประจำตำแหน่ง
เออ อืม
กันบางสูงคือกันเนี่ย
อืม
หมอนนี่ก็นี่ล่ะเจ้ากันโดดมาแล้วข่อยกับป้า
เออ อืม
หมอนประจำตำแหน่งเจ้าว่าข่อยฮวดนี่ละ
เออ เออนั่น มักเบิดสุคนว่าล่ะมักเบิดสุคนว่าซั่นเออดีดีดี
อุปกรณ์พร้อมกูนี่ก็ทีม
อืม อืม ครับ
มาจากกันโคกลาโคก
อืม กับทีมงานกำลังเร่งไม้เร่งมือครับ
ฮะ
อากาศเทิงสิมีเมฆ
อำเภอหนองกีจังหวัด
มืดๆขึ้นมาอยู่ด้วยครับนั่นอืมมีขึ้นมาอยู่ครับ
ตำบลดอนนาลางอำเภอหนองกีจังหวัดบุรีรัมย์
อืม ครับ
คุณไปดูแอนไหม ไป
อืม อืม
ไปนางที่ เจ้าว่าน้องเพชรน้องพลอยนั่นน่ะ
โอ้ยแต่บอยยังไม่ซื้อในโทรศัพท์เนาะ บอยในโทรศัพท์มายังใหญ่เนาะ
อืม
บัดนี้บัดเวลามามาหนาเวที
เท่านี้
เรือว่าผิวเขาเป็นยังไง พวกแดนเซอร์รักไปไกลเลยนะตาเขาสัก
อืม
พวกแดนเซอร์ว่าผิว
อืม เออ
ออกมาเต็มมือเดียว
<laughs>
เดี๋ยวไปเลยตอนน้องเพชรน้องพลอยมา
จับมือกับผู้ที่ตาบานน้องพลอยนั่นน้องพลอยนี่ที่ตาบานน้องเพชรน่ะมาข้าวเดียวนึง ตาบานพลอยน้องพลอยน่ะเขาอุดอกไปเฮ็ดไปเงินจากหลายไม่ใช่แดงน่ะ
วัดดีดีดีนะ
วัดนี้ล่ะก็ฮู้จักจับมือ ไป
ก็ไป
ไป โอ้ยไปไปกับว่าเขานั่ง
อืม
คนหลายหลาย
หลายแล้วเนาะงานฟรี
เพราะว่างานฟรีคนหลายค่ะ
โอ้เมื่อคืนนี้แอนงานฟรีบ่ครับ
เขาเป็นงานฟรี
โอ้ ครับครับครับ
งานฉลองอัฐิผอบ้านบักขัน
อ๋อ เขาหาหยังมาเบิ่งครับ แอนอรดีบ่
จ้าเขาหาใจเกินร้อยมา
อ๋อ ครับครับเอามื้อนี้มาเบิ่งสาวน้อย
แบบเขาคนมีเงินนี่ก็บ่อุ้งยิงหลาวอุ้งยิง
เออ ครับ เออมื้อนี้เบิ่งสาวน้อยเบิ่งลาอุ๋งอิ๋งครับ
เขา
เออ เอา
ลูกสาวคนน่ะเป็นเภสัชเขาขายยาเภสัชที่ลูกเคยคนน่ะเป็นเภสัชเขาขายเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าเห็นบ่เขาให้บอยก็เป็นใส่เสื้อกันหนาวสิไปเที่ยวเมียงนอก
อืม เออ
มันโตละหมื่นกว่าบาทด้วยน่ะ
ปาด
เขายังให้ฟรีน่ะ
เออๆๆๆ
บัดที่ลูกสาวเขาเป็น เอฟ ซี แอนเขาเลยให้ บัดที่แอนเขาไปโฆษณาอยู่เมียงนอก
อืม
ไปโฆษณาอยู่เมียงนอกเกันหนาวบัดที่เมียงนอกโทรมาจองซื้อของเขา
โอ
เนี่ยของเขาเลยเป็นของห่างแต่เขาเป็นของดัง
้ ครับ
เนี่ย
อืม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 
ที่ไฮแอนออรดีครับบอยสิริชัยนุ่งไปน่ะตัวละหมื่นกว่าบาทน่ะสองตัวมันโตเข้าไปเหยียบสามหมื่น
โอ
บาท้ที่ไปนุ่งโชว์อยู่เพิ่งคาถามว่าเสียซื้อมาแต่ใสคืองามแท้
อืม
งามดูดีผ่าดีเขาก็บอกว่าซื้อร้านนั้นร้านนี้
อืมอืมอืม
บัดที่นี่ เขาโทรมาสั่งไปเอาไปมันบ่ผิดหวัง
โอ
บัดที่ของเขามันเลยเป็นแบรนด์ดังครับ
้ โอ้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 เลยเพิ่นสั่งเรื่อยๆเนาะบัดนี้
เนี่ย บัดที่เขาก็เลยว่าเฮ็ดบุญให้พอไปจ้างแอนอรดีจ้าครับไปฟ้องบอยสิริชัยสันเนี่ย
โอ
เห็น้บ่
ครับครับอืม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 
นี่ล่ะของเขาอ่ะ
อืมอืมอืม
ลูกสาวเขา จ้างเอง
แม่นแม่นแม่น เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มันยังว่าล่ะเนาะมักเออมักเพิ่น
เออลูกสาวเขาจ้างเอง
เออ
นี่เนี่ยเขาบอกเขาไก่แล้วไก่อยู่กับเขาอีกเนี่ยยังไงแล้วก็มีคนมาไก่
แบบ
ตาเขาเพิ่น
แบบเฮา เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋งก็มักหลาอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะว่าติเอ้าว่า
ยิงเขาติดตามมาตั้งแต่
เออ <laughs> เนาะครับเนาะแม่นตามมาแต่มื้อ
ว่าสิเบิ้งเจ้าสิเว้าข่อยฟังเร็วเดี๋ยวข่อยสิเว้าเรื่องกู
หลังหัน โอ้โอ้
โทรไปหานกพงศกรว่าหน้าตาบ่ดี มือกะพิการเป็นคนชาวบ้านธรรมดาแม่นบ่
อืม เออ
เป็นคนชาวบ้านธรรมดานะบ่ผู้ดีบ่ผู้งามดอกพ่อ
อืม
นกพงศกรว่าจังใดว่าบ่ว่างเด้อ
อืม
มื้อใดก็บ่ว่างอีโทรไปก็บ่ว่าง
อืม
คือว่าคือว่าคนหน้าตาบ่ดีมือพิการแม่นบ่ ถ้าเป็นเฮาเฮาก็บ่อยากได้สมมุติแม่นบ่
ครับ
เฮาสิไปหยังคนพิการ
อืม
ผู้ใดเขาสิบ่เบิ่งเฮาเฮาต้องมองไปจังซี่แม่นบ่
แม่น
เออปัดที่นี่คนปัดที่เห็นบ่ปัดที่ บ่เอาโทรไปจะได้ก็ว่าพ่อบ่ทันว่างเด้อ้
โอ
ปะโทรมาหาพ่อใหญ่โจมาโลดมามื้อใดก็ว่างมามื้อใดก็เอาครับ มาเสกซาวเบิ่ง
อืม
มาเสกซาวเบิ่งพอได้บ่พอรับหมดหน้าตาจังใดจังใดรับหมดพอมาเสกซาวได้เห็นบ่
เออเนาะครับเนาะเราเราเขาเรียกว่าคู่บุญกันเนาะครับเนาะ
น่ะปฏิมาเห็นบ่
คู่บุญกันนั่นล่ะ
แม่เอ้าเด็กน้อยพายแม่นเด็กน้อยเฮาจังเฮานี่เฮาไปรับจ้างรายวันเฮาได้เฮ็ดเฮียนให้พ่อให้แม่บ่
แม่นโอ้ยบ่มีแล้วหายากอยู่ล่ะ
เออ เฮาไปเฮ็ดงานโรงงานปีเดียวเฮาได้สี่ห้าล้านบ่
ปลา <laughs>
เอาเจ้าได้เฮ็ดไปเฮ็ดงานให้แม่บ่เงินเดือนหมื่นสองหมื่น
แม่น แม่น
เหลือและหักเนี่ยเจ้าเหลือมาให้พ่อให้แม่บ่
ใช่ครับโอ้
เนี่ยเบิ่งเฮียนเนี่ยปีกว่าเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมีคนเดียวนี่ล่ะลาอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะอืม
ที่รถก็มีแล้วเห็นบ่เนี่ย
แล้วก็แฮ่งสิดังไปหน้าอีกว่าติเอ
ว่าถ้าเปิด้ดังหันแต่ดังไปอีก
ย อืม อย่าฟะอย่าอย่าลืมไปนั่นเด้ออุดหนุนเด้อ
บ่ไปไป
คายอ้อคายอ้อเออนั่นเด้
ไปว่าสิ ว่าสิพากัน
อย่าลืม
อุ้งอิงมายังเนี่ย
ไปจอง
กำลังเดินทางครับกำลังเดินทางใกล้แล้วครับ
บอกว่าอยู่ว่าอุ้งอิงเขาน้องกียังเอ๋คายออกเขาน้องกียังเนาะ
เอออ๋อ
ว่าสิไปจองอยู่
วันที่ยี่สิบแปดสิงหาครับทุกโรงภาพยนตร์ครับอย่าลืมเด้อ
ให้ให้ออกมา บิ๊กซีบ่นอ ที่แปดสิงหาถูกลง
โอ้ครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่อง ทรง ชาแนล ไว้ด้วยด้วยครับเด้อนี่กำลังคุยกับแม่
ไปไป
เอฟ ซี นี่
ถ้าเบิ่งดอก